สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่จะไปหาซื้อต้นสตรอเบอรี่ขาวมาเพิ่มนะคะ รสชาติของมันนะหอมหวานอร่อยมากๆอยากมีต้นของมันเพิ่มอีกทั้งๆที่มีอยู่แล้วนะไปดูกันนะคะว่าจะเจอไหมจะมีขายไหมแล้วเดี๋ยวตอนกลับมาถึงบ้านกุ๊กไก่จะพาชมสวนเล็กๆที่บ้านด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะมีต้นสตรอเบอรี่ขาวขายไหม สวยจังเลยอ่ะนี่โซนพวกนี้เป็นผักผลไม้ พี่มิกกำลังเดินหาบอกไม่มี Grazie.
Vuole pigliare vaso.
จีดีแล้ว ถามพนักงานนะคะเขาบอกว่าจะมาประมาณกลางเดือนหน้าเพราะที่เนี่ยมีขายทุกปีนะสีแดงไม่เอาเพราะว่ามีแล้วมีเยอะแล้วที่บ้าน สีขาวอร่อยมากนะ ที่นี่คือร้านประจำของพวกเราเลยนะคะกุ๊กไก่ขออนุญาตถ่ายวิดีโอแล้วนะ มีผักขายแต่พวกผักอ่ะเราจะไม่ได้ซื้อที่นี่นะคะที่นี่ราคาแพงนะ ตัดใจจากพวกไม้อวบน้ำไม่ได้กลับมาดูอีกรอบ โอ้ยละลานตามาก อันนี้ก็สวย มาซื้อต้นสตรอเบอรี่ไม่มีต้นสตรอเบอรี่ก็ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่ได้มาจากร้านขายต้นไม้นะคะแหมมันต้องมีอะไรพิเศษกว่านั้นสิมันอยู่ข้างในนะคะนะ
Sì, c'è la sorpresa dentro.
<laughs> ซื้ออะไรมาบ้างเอาอวดของที่แบบว่า งั้นก่อน ที่รองกระถาง แล้วก็ กระถางนะคะนี่จะเอามาใส่ต้นว่านหางจระเข้ไอเขาเรียกอะไรลายเสือมั้ง แล้วนี้เป็น เมล็ดซูกินี่นะคะแล้วก็ อยากอวดมาก นี่ ทุกคนสวยมากสวยมากนะคะมันเป็นพืชอวบน้ำตระกูลกุหลาบหินมั้งเนาะเพราะว่าใบมันเป็นลักษณะนี้นะคะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่มันมีชื่อว่าคราซูลา จะดูแลน้องอย่างดีเลย มาดูหน้าตาน้องกันชัดๆนะคะ สวยมากอ่ะ ไม่เคยเห็นมีขายนะเพิ่งมีปีนี้นะคะกุ๊กไก่ก็เลยสอยมาซะเลย มาอยู่รวมกับพวกพี่เขาก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะใส่กระถางทีหลังเนี่ยก็เหมือนอันนี้นะคะเนี่ยเจ้าพืชอวบน้ำชนิดเนี้ยตระกูลกุหลาบหินเนาะ ซึ่งใบของมันนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ค่อนข้างแบบจะเขียวเกือบทั้งหมดในช่วงที่อากาศร้อนนะหน้าร้อนปีที่แล้วก็เขียวนะคะแต่พออากาศเริ่มเย็นๆมาเนี่ย ใบมันจะแดงแบบนี้นะแล้วมันชอบแดดนะคะยิ่งโดนแดดมันจะยิ่งแดงนะกุ๊กไก่ก็เอาไว้ข้างนอกตลอดนะคะนี่ติด-2 -3ก็ไม่มีปัญหานะ เนี่ยต้นอันนี้ขนาดติดลบยังไม่ตายเลยนะทุกคน น้ำหวานซื้อมานะคะที่ดอกมันเล็กๆสีครามออกฟ้าๆเนาะเนี่ยกุ๊กไก่ไปแงะเอามาปลูกนะเมล็ดมันหล่นไปทั่วเลยนะคะบริเวณกระถางใกล้ๆนี่เพิ่งเอามาปลูกนี่ต้นเก่ามัน และกระถางใหม่เมื่อกี้ก็สำหรับเจ้าว่านหางจระเข้อันนี้แหละทุกคนมันออกดอกแล้วนะคะดอกมันสีส้มสวยน่ารักมากๆเลยนี่ต้นนี้นะคะเอ้ยไม่ใช่ต้นนี้สองต้นนี้มีอายุ2 ปีเท่านั้นเองแต่ออกดอกแล้วนะดูดอกว่านหางจระเข้ดอกนี้บานแล้วบานแล้วน่ารักมากเลย มีเกสรด้วย แล้วมันมีต้นเล็กๆข้างล่างนะคะนี่กุ๊กไก่เลยต้องแยกให้มันเพราะว่ากระถางนี้จะปล่อยไว้สำหรับเจ้ากุหลาบหินอันนี้เท่านั้นเนาะ หนุ่มจีโน่ เห็นแม่ถ่ายวิดีโอนี่ขอเข้ากล้องด้วยใช่ไหม <laughs> วันนี้เร็วมาชมสวนกับมาม่า แต่ก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะชมสวนนะเพราะว่ากุ๊กไก่จะต้องทำกับข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาตัดยอดเซจพวกนี้นะเอาไปทอดนะคะ จะแค่ไหนดีเท่านี้มั้งเนาะ นี่กำลังอ่อนๆเลยอันนี้จะต้องตัดทิ้งนะเพราะว่ามันเริ่มออกดอกแล้วนะคะถ้าออกดอกเนี่ยต้นมันจะแกรนเพราะว่าดอกมันเยอะเนาะ กุ๊กไก่ก็จะเอาไป ทอดนะคะซึ่งปกติเนี่ย ชาวอิตาเลียนเขาจะใช้ใบของมันนะใบเซจเอาไปทอดนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมฉุนนะเป็นสมุนไพรนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลย เสียดายแทนที่จะตัดทิ้ง ก็เอาไปทอดซะชุบแป้งทอดนะคะ หอมอร่อยเลยยอดอ่อนๆแบบนี้ เยอะมากเลยทุกคนอ่อนๆนะคะเนี่ยตรงไหนที่มีดอกนะเก็บหมดเลยนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องตัดทิ้งนะคะ ไม่ให้มันออกดอกเนาะ พุ่มสวยมากนี่ปลูกในกระถางนะคะแต่ว่าวางบนดินเนาะ เชื่อไหมทุกคนพุ่มนี้อายุของมันแค่ปีกว่าๆเองนะกูไก่ปักชำจากกิ่งแบบ กิ่งเล็กแบบเท่า นี้เองมั้งไม่ถึงศอกนะคะกิ่งเล็กมากซึ่งเป็นกิ่งจากต้นเก่าที่เมื่อก่อนมันอยู่ตรงนู้นเนาะอยู่ใต้ต้นพุทราจีนแล้วมันอยู่ใต้ต้นโรสแมรี่ที่ ใหญ่มากๆนะคะก็เลยเอาออกทั้งคู่เลยนะแล้วก็โรสแมรี่ปักไว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังนะแล้วต้นเสจก็ปักไว้ตรงนี้แต่ต้นเสจเนี่ยมันเป็นง่ายโตเร็วแข็งแรงมากกว่านะ สวยมากพุ่มนี้ จากกิ่งเล็กๆกิ่งเดียวเท่านั้นเอง ก็ปลูกในกระถางนะคะแต่ว่าเอากระถางวางบนดินนะเพื่อให้รากเขาเดินได้สะดวกนะคะ โอ้ พุ่มมันใหญ่ดอกมันก็เยอะเนาะ ได้มากำเบิ่มเลยนะคะเดี๋ยวแวะตัดพาสลีย์ด้วยนะคะ น่าสงสารมากเลยอะพาสลีย์ของเรา เพราะว่า มันโดน และเล็มกินตลอดนะคะ กระถางนี้ก็คือ เอามาไว้ตรงนี้คือปล่อย ไม่ใช่ปล่อยให้มันตายนะก็คือ มันจะตายหรือไม่ตายไม่รู้นะเพราะมันโดนกินกับโกรธแล้วแต่ว่าเพาะเมล็ดใหม่เอาไว้แล้วนะคะ กระถางเนี้ยคือ2 ปี ต้นมันแบบเริ่มแคระแล้วอะ ต้นเริ่มแก่ แต่มันก็ยังงอก ใบอ่อนออกมานะ ผักสดๆจากสวนนะคะทุกคนเดี๋ยวกุ๊กไก่ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาพาทุกคนชมสวนนะคะ พาสลีย์ก็หอม ใบเซจก็หอม แต่หอมแบบฉุนมากนะกลิ่นมันแรงมากนะคะแต่เอาไปทำอาหารเนี่ยอร่อยมากเหมือนกันนะ ชุบแป้งข้าวเจ้าง่ายๆนะคะแป้งข้าวเจ้าก็ได้แป้งสาลีก็ได้ แล้วก็โรยเกลือป่นนะคะ พร้อมหมดแล้วนะคะนี่ ใบเสจทอดก็จะกินกับมีทบอลสไตล์อิตาเลียนนะคะ กรอบๆนี่น้ำจิ้มไก่กุ๊กไก่เตรียมน้ำจิ้มไก่มาด้วยนะคะมากินกับยอดเสจทอดเนาะ จิ้ม อร่อยมากเลยนะคะ สดๆจากสวน นี่ทุกคน
Polpettine sono buonissime.
เนาะ ภาษาเวีย
Ora te lo dico. Mm. Buona, è croccantissima.
เนาะกรอบมาก
Vai.
อร่อย สดๆจากสวน หอมมากทุกคน มันทำให้นึกถึง หญ้าชนิดหนึ่งในท้องไร่ท้องนากูไก่จำไม่ได้แล้ว กลิ่นและรสชาติแบบนี้เลยฉุนฉุน ฉุนฉุนแบบฉุนฉุนสับสาบ กลิ่นแรงมาก แต่อร่อย กินอิ่มแล้วนะคะป่ะออกไปข้างนอกกัน ฝนลงเม็ดล่ะ ตกอะไรทุกวัน นี่ฝนลงเม็ดนะคะ ตกทุกวันเลยจริงๆดินไม่เคยแห้งเลยนะนี่ จริงปะลูกบันนี่ ฮะจริงไหมจีโน่ เบื่อเนาะเบื่อฝนไหมลูกฮะ <laughs> ส่วนที่บ้านช่วงนี้ก็จะรกๆหน่อยนะคะเดี๋ยวอากาศอบอุ่นมากกว่านี้ก็จะทำความสะอาดเนาะส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ประดับทั้งหมดเลยนะคะ คะน้าไดโนเสาร์ที่ มีอยู่ไม่กี่ต้นนะในกระถางเล็กๆนะคะต้นกล้ามันเหลือก็เลยเอามาไว้ในนี้มันก็ยังแตกกิ่งก้านมาให้พอได้กินนะ เก็บเอาไปปรุงอาหารได้นะคะดอกตูมของมันดอกบานนี่ก็กินได้นะคะ มีนิดเดียวเอง และนี่ก็ขึ้นช่ายนะคะ มันเป็นขึ้นช่ายฝรั่งนะทุกคนแต่ว่ากอมันไม่ใหญ่เพราะว่าปลูกในกระถาง เนื้อที่มันน้อยเนาะแล้วก็อายุหลายปีแล้วนะคะใบเขียวสวยมากเลยยิ่งช่วงนี้ยิ่งงามเลยนะคะ ต่อมา นี่หอบมาจากประเทศไทยเลยมันคือผักแว่นแก้วนะคะรสชาติก็คล้ายใบบัวบกเลยนะคะ กำลังงอกงามเลยช่วงนี้ ส่วนผักอันนี้เพิ่งโรยเมล็ดไปนะก็เป็นพาสลีย์นะคะ ลืมเขาไม่ได้เลยนะนี่ขึ้นเป็นพืชเลยนะคะ เขาก็คือสตรอเบอรี่ป่านั่นเองเริ่มออกดอกแล้ว สายพันธุ์นี้ขอบอกเลยว่ารสชาติอร่อยหอมหวาน มากๆมากๆเลยนะคะเป็นสตรอเบอรี่ป่าที่อร่อยที่สุดเลยนะสายพันธุ์นี้ มันให้ผลผลิตที่ดกมากแต่ละปีเก็บได้เยอะมากนะแล้วก็เป็นพืชที่อดทนแพร่พันธุ์ง่ายนะคะไม่มีโรคด้วยมันขึ้นไปทั่วเลยนะทุกคน อย่าให้เขาไต่ไปถึงนะเขาขึ้นหมดนะคะต้องคอย เด็ดทิ้งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องย้ายหมดนะ มันอยู่กกต้น พุทราจีนนะคะมาดูพุทราจีนกันเลย วันนี้เพิ่งเห็นน้องผลิยอดอ่อนๆเขียวๆนี่ทุกคนเห็นกันไหม พุทราจีนนี่ผลิใบช้าที่สุดเลยนะคะแต่มาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นต้นหอมป่านะคะกุ๊กไก่ไม่ค่อยได้เก็บกินเท่าไหร่นะ เอามาจิ้มจิ้มมาไว้นะมันก็ขึ้นเยอะเลยนะเอามาจิ้มไว้นิดเดียวเอง ขึ้นเยอะทุกปีเลยแล้วเดี๋ยวพออากาศเริ่มอบอุ่นมานะมันก็ตายหมดนะคะ ผักป่าส่วนใหญ่ที่นี่นะมันเป็นผักป่าฤดูหนาวนะ พออากาศร้อนมันจะตายหมดนะคะ ส่วนเจ้าต้นนี้นะภูมิใจนำเสนอมากเลย เขาคือต้นส้มกำขอดนะคะ ซึ่งเพาะจากเมล็ด กุ๊กไก่เพาะหลายเมล็ดเลย แล้วมันก็เกิดทุกเมล็ด แต่ว่าเลือกที่สวยที่สุดเอาไว้นะคะ และกำลังผลิยอดอ่อนด้วย นี่ทุกคน ส่วนนี้ก็โรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่กระถางเนี้ยมันมี2ต้นนะ ต้นหนึ่งคือซื้อมานะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเป็นกิ่งชำที่กุ๊กไก่เอามาจากกิ่งเก่านะ เอามาชำไว้นะคะ นี่รู้สึกอันนี้จะเป็นกิ่งชำนะ ปีนี้น้องรู้สึกดูดีขึ้นมานะคะนี่ ปีที่แล้วนี่คือแบบกลัวจะไม่รอดแต่รอดนะ ใส่กระถางไว้แล้วก็วางไว้ที่ดินนะคะ ให้รากเขาเดินได้สะดวกเนาะ นี่ส่วนตรงนี้กุ้ยช่ายทุกคนดู กุ้ยช่าย <laughs> มีอยู่ไม่กี่ต้น ส่วนตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ฟันสิงโตนะ เป็นผักป่านะคะ ที่กุ๊กไก่บอกว่าอร่อยที่สุด ไปเก็บมาจากบนภูเขาแล้วมีรากติดมาก็เอามาชำเอาไว้ มันขึ้นนะ ขึ้นมาหลายต้นเลยนะ แต่พอพี่มิกตัดหญ้าไปก็โดนตัดบ้างนะคะ ไม่ใช่ฟันสิงโตนะคะ เป็นผักป่าคนละชนิด ซึ่งอร่อยกว่าฟันสิงโต100 เท่านะ นี่เดี๋ยวกุ๊กไก่จะบีบใบมันให้ฟังนะทุกคน ฟันสิงโตใบไม่กรอบแบบนี้ด้วยนะ แถมขมนี่ไม่ขมนะคะ นี่กรอบมาก กรอบอร่อยมากเลยนะ ผักชนิดนี้ หอมด้วย หูกลิ่นแบบฟุ้งเลยอะใกล้ๆกันนี่พุ่มเสจนะคะ ที่ตัดไปทอดเมื่อเช้า สวยมากเลยเนี่ย อึดแข็งแรงทนทานเป็นง่ายสุดๆเลยเนี่ย กลางสวนเลยก็เป็นต้นฟิกนะคะมะเดื่อฝรั่งนั่นเอง ต้นนี้ขึ้นปีที่3นะ กิ่งนี้มีลูก ปีที่แล้วติดลูกเยอะเลย 11 ลูก ปีนี้ไม่รู้จะกี่ลูกนะ ตอนนี้กุ๊กไก่ยังไม่นับนะ เพราะว่าลูกที่มันออกรุ่นแรกเนี่ยมักจะร่วงหมดนะ นี่ก็ใช่ สะระแหน่ สะระแหน่กำลังงามเลยทุกคน หน้าหนาวเขาก็จะเหลือแต่ตอนะ พออากาศเริ่มอบอุ่นก็จะผุดขึ้นมานะคะ มีอะไรทุกคนดู นู่น เห็นกอเขียวๆตรงนู้นกันไหม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ มันคือต้นกระเทียมป่านะทุกคน ภูมิใจมาก เฮ้ยกำลังออกดอก ปีนี้กุ๊กไก่ยังไม่ได้ไปเก็บกระเทียมป่าบนภูเขาเลย สงสัยจะได้ไปเก็บดอกมันแล้วล่ะ นี่ดอกเขาทุกคน หันหลังมานะคะหย่อมนี้ เห็นกำขอดกันไหม น่าสงสารมากเลยทุกคน แต่ว่าน้องไม่เป็นอะไรแล้วนะกำลังฟื้นตัวนะคะ คือตั้งแต่กลับมาจากไทยกุ๊กไก่ก็รดน้ำชุ่มเลยเนาะ แล้วฝนมันตกตลอดเลยอะ่ะ ซึ่งมันก็สาดเข้ามานะคะทำให้รากมันเน่า ใบมันเริ่มร่วงนะคะ อาการเริ่มแรกเลยเนี่ย ใบค่อยๆร่วง ใบเปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงไปเรื่อยๆจนจะหมดนะ กุ๊กไก่ก็เลยย้าย ออกจากกระถางเทดินเก่าออกหมดนะคะเคาะดินเก่าออกจากรากแล้วก็เติมดินให้ใหม่โดยที่ไม่รดน้ำนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะตอนนี้น้องก็เริ่มฟื้นตัวแล้วตอนแรกนี่คือน้องดกมากเลยนะเก็บกินแบบว่ากินจนเบื่อเลยนะคะเนี่ยไม่ได้เก็บออกเดี๋ยวกุ๊กไก่ว่าจะเก็บลูกให้หมดเพื่อให้เขาผลิใบ ได้เร็วๆเนาะ ส้มกำขวดอันนี้นะก็กินเปลือกมันนะคะเปลือกมันจะหวานเมื่อมันสุกงอมนะรสจัดเอ้ยไม่ใช่ตอนมันสุกจัดๆนะคะเปลือกจะหวานแต่ว่าข้างในเนี่ยเปรี้ยวมากเลยเปรี้ยวเหมือนมะนาวเลยนะกุ๊กไก่ก็กินเฉพาะเปลือกนะ ว่าแล้วก็เด็ดซะ ถ้าไปโดนเนื้อข้างในมันนะเปรี้ยวเข็ดฟันแต่เปลือกมันหวานมากนะคะ ค่อยๆกินแล้วแบบ ข้างในคายมาหมดเลยนะ ผักชีนะคะกินไม่ทันเลยเหมือนกันกระถางน้อยๆนี่ขึ้นแบบแน่นเอียดมากเลยเริ่มจะแกลนแล้วนะเดี๋ยวจะต้องเพาะเมล็ดใหม่นะคะส่วนสามมัมมี่นี่นะก็ คือมะลิแล้วก็มะกรูดนะคะสองกระถางนี่มะกรูดกระถางริมนู้นขอบอกเลยงามอลังการมากปีที่แล้วเป็นอะไรไม่รู้ไปทำร้ายพืชเยอะแยะมากเลยมะลินี่ก็โดนกุ๊กไก่ทำร้ายนะคือ อยากได้ต้นมะลิเพิ่มก็เลยอยากตอนมัน แล้วคราวนี้ อากาศมันไม่ได้มันก็ไม่ติดรากนะคะ นอกจากที่มันไม่ติดรากแล้วกิ่งนั้นมันก็เลยเสียไปด้วยนะตอนนี้มะลิแบบว่าโหน่าสงสารมาก เหลือกิ่งเดียวเท่านี้นะ ต่อไปก็จะไม่กล้าทำอะไรแล้วนี่กิ่งนี้นะคะที่ตอนไปนี่รอยยังอยู่เลย แล้วมันไม่ติดรากเนาะเหมือนอากาศมันไม่ได้อะกุ๊กไก่ตอนหลังหน้าร้อนเนาะ โอ้ยสงสารน้องมากเลยอะ ส่วนมัมมี่อันนี้นะก็เป็นมะกรูดต้นแรก ที่กุ๊กไก่มีนะซึ่งซื้อมานะคะซื้อจากที่นี่นะ ราคาก็คิดเป็นเงินไทย1,000 กว่าบาทนะแพงอยู่นะแต่ตอนนี้ยิ่งแพงกว่าเพราะว่านี้ซื้อมาเกือบ10 ปีแล้วมั้ง อยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ไง โอ้ยใบเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ก็ไม่ได้รดน้ำเลยไม่กล้ารดน้ำเลยนะ หน้าหนาวนี่แตกยอดมาเต็มเลยมะกรูด นี่ค่ะประสบการณ์ต้นเนี้ยรากเน่า ต้นนี้ต้นแรกเลยที่ทำให้กุ๊กไก่รู้ว่าเฮ้ยพืชที่บ้านเรารากมันเน่านะเนี่ยเหลือกิ่งเดียวเหมือนกันนะมะกรูดเพราะว่าไอ้คำว่ารากเน่านี่แหละปีนี้นะคะหน้าหนาวไม่รดน้ำแม้แต่หยดเดียวนะแล้วเขาก็เจริญเติบโตดีด้วยนะ เดี๋ยวมาดูราชากันดีกว่าราชาของสวนนี้ ยกให้เป็นราชาเลยภูมิใจมาก มะกรูด2ต้นนี่นะคะเพาะเมล็ดเองกับมือเลยนะ เมล็ดนี่ก็คือมาจากไอ้ต้นนี้นะไอ้ต้นแม่มันนะคะ ที่ซื้อมาเนี่ยแหละ นำเข้ามาจากประเทศไทยนะทุกคน เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะสวยมาก มี2ต้นนะตรงนี้นะคะ อายุมันขึ้นปีที่3นะปีนี้นะคะ ปีที่3แล้ว งามดีจริงๆเลยปีที่แล้วนะต้นนี้ได้ตัดไปทำกับข้าวพอสมควรเลยนะ สวยมากน้ำไม่รดเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าหน้าหนาวฝนมันตกบ่อยฝนสาดเข้ามามันก็มีความชื้นเนาะเพียงพอแล้วนะคะ วันนี้ ฝนตก มาเร็วมาเร็ววิ่งเร็วเร็ว นี่ ชิ้นส่วนเตียงเก่าของน้ำหวานนะคะ นัดเขาเรียกอะไรนะนัดวันที่เขาจะมาเก็บไปทิ้งแล้ว บริการฟรีนะจากรัฐบาลนะคะ ต้นนี้กินไม่ได้นะคะ แต่สวยมาก เอามาจากบ้านแม่นะอุ๊ยอุ๊ยน้องออกดอกอุ๊ยอุ๊ยระวัง อึ๊บ ไว้วางกลับด้านไว้เดี๋ยวจะหมุนมาให้ทุกคนดู เพราะอะไรรู้ไหมต้องวางกลับด้านเพราะว่าเอาน้องไปวางตรงร่มนะคะแล้วน้องแบบพยายามหันหาแสงอะ่ะตอนนี้ก็พยายามหันเอา ด้านตรงกันข้ามออกนะคะเพื่อให้เขาตั้งขึ้นไม่รู้มันจะตั้งขึ้นไหมเนาะ สวยมากนะทุกคนกำลังออกดอกนะคะนี่กูไก่มีความสุขมากเลยอ่ะเดินดูต้นไม้ในสวนของตัวเองทุกวันนะคะ แล้วก็อยากส่งความสุขนี้ไปให้ทุกคนด้วยมาดูพร้อมๆกันเนาะ มันชื่นใจมากเลยเนาะทุกคนได้เห็นต้นไม้สีเขียวๆเห็นเขาผลิดอกออกผลเนาะ นี่เป็นสตรอเบอรี่ขาวนะคะกระถางนี้ทั้งกระถางเลยนะ อร่อยมากนะคะรสชาติของมัน เอาไม้มาวางเหมือนเดิมป้องกันจีโน่จอมซนนะจีโน่ชอบมานอนบนกระถางต้นสตรอเบอรี่ ส่วนกระถางนี้เป็นสตรอเบอรี่สีแดงปกตินะคะ นู่นก็ สีแดงปกติกำลังออกดอกเหมือนกัน นี่ต้นกุหลาบนะคะ3ต้น ราชินีของสวน เพราะว่ากุ๊กไก่เลือกมาเฉพาะหอมๆนะคะสวยๆหอมๆนี่หอมที่สุดเลย สองอันนั้นก็หอมนั่นหอมเหมือนสบู่อันนี้หอมคล้ายๆตะไคร้ กุ๊กไก่ตัดแต่งกิ่งเองทั้งหมดนะคะพวกนี้ และนี่ก็ต้นมะนาวของพี่มิกนะคะกำลังออกดอก แล้วก็มีลูกอยู่กี่ลูกอะ1ลูกแล้วก็2ลูกตรงนู้น นี่กำลังออกดอกอีกเยอะเลย ใกล้ๆกับมะนาวนี่ก็เป็นกรีนเฮาส์น้อยๆนะคะที่กุ๊กไก่เอาไว้เพาะเมล็ดผักนะ เพื่อเตรียมปลูกในหน้าร้อนนะคะ ป่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในตอนนี้กุ๊กไก่เพาะเมล็ดอะไรไว้บ้าง อันนี้เป็นตระกูลกุหลาบหินนะคะกุ๊กไก่เตรียมเอาไว้ให้แม่ของพี่มิกนะคะ1กระถาง เพราะว่าเรามีเยอะมาก อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ ต้นกล้ามะเขือเทศนี่ ตรงนี้ก็ต้นกล้ามะเขือเทศหมดเลยนะคะสองกระถางนี่ผักชีใบเลื่อย ไม่รู้จะงอกหรือเปล่า นี่ผักชีใบเลื่อยจากปีที่แล้วนะคะสองกระถางใหญ่ๆแบบนั้นงอกมาเท่าไหร่เนี่ย5ต้น5ต้นจริงๆนะทุกคน พวกนู้นก็เป็นมะระกับฟักทองนะคะเพิ่งเพาะเมล็ดเมื่อวานนี้เอง ส่วนอันนี้เป็น มะกรูดที่เอาเมล็ดมาจากไทยยังไม่มีวี่แววเลยนะ ไม่รู้จะงอกไหมนะ อันนี้มะเขือไข่เต่านะคะ ยังไม่งอกเลย นี่พริกขี้หนูของไทย มีอะไรบ้างอะพริกหวานพริกทอด อันนี้พริกขี้หนูของไทย นี่มะเขือเทศราชินีนะคะ นี่ก็ใช่ มาและคนเฝ้า greenhouse เขาจะมีที่นอนประจำของเขา ข้างในนู่น <laughs> กูไก่ทำที่เอาไว้ให้ ใครอยากเข้าไปนอนเล่นก็ไปนอนนะ เพราะว่าเวลาแดดส่องนะคะ มันจะอบอุ่นมากๆ จีโน่ครับ จีโน่ชอบไหมครับ ส่วนตรงนี้ว่านหางจระเข้ต้นเบิ่มที่สุดเลยของบ้านเรา น้องกำลังออกดอกนะทุกคน นี่ออกดอกทุกปีนะคะ ว่านหางจระเข้ตรงนี้ก็มีอีก2กระถางนะคะ ทนหนาวได้ดีมากเลยนะ แล้วก็มีไม้ประดับหย่อมหนึ่งบนโต๊ะนะคะ ให้แบบมองแล้วชื่นตาชื่นใจเนาะ ส่วนอันนี้กุ๊กไก่ชอบมาก ชอบมากๆ ต้องขอบคุณเพื่อนพี่มิกนะเนี่ย เพื่อนพี่มิกเป็นคนเอามาให้นะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ย ไปขอเข้ามาด้วยนะกุ๊กไก่ไปเดินเล่นกับเพื่อนแล้วไปเจอหน้าบ้านของคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ติดกันกับบ้านของเพื่อนพี่มิกนะคะ เขาก็เลยไปขอมาให้เนาะ ส่วนนี่เขาเรียกอะไรนะว่านหางจระเข้หางเสือหรือลายเสือหรือเปล่ากุ๊กไก่จำไม่ได้ละ นี่เป็นตระกูลกุหลาบหินเหมือนกันนะคะ กระถางเนี้ยเพื่อนพี่มิกให้มา เพราะว่ารู้ว่ากุ๊กไก่ชอบต้นไม้เนาะ เขาก็เอามาให้ประมาณเกือบ10กิ่งมั้ง แล้วมันก็แตกเร็วมากนะคะอึดอดทนเหมือนกัน ทนหนาวมากเหมือนกัน แตกเยอะมากเลย กระถางนี้นะคะ มีทั้งหมด3ชนิด ซื้อมาเองทั้งหมดเลยนะ ชนิดนี้ก็น่าเอ็นดูนะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยมีอยู่3กิ่งแบบนี้เองนะ ตั้งแต่กระถางเล็กๆอย่างนี้นะคะ เลี้ยงจนโตแบบนี้ ประมาณเกือบ3ปีแล้วมั้งเนี่ย มันก็น่ารักไปอีกแบบนึงเนาะ อันนี้ยิ่งน่ารักเลย มันมีเกล็ดขาวๆคล้ายๆหิมะนะคะ บนใบของมัน นี่แบบนี้นะคะ น่ารักน่าเอ็นดูไปอีกแบบหนึ่ง นี่ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเหมือนกัน เจ้าต้นนี้น่ารักมากเลยทุกคน กิ่งนี้เป็นปั้นเลยนะคะ น่าดูมาก เดี๋ยวหมุนตรงที่มีดอกให้ดูนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักมากเลยเนาะ นี่ยังไม่บานเลยนะคะ ดอกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะ จบคลิปแล้วนะคะ ชอบกันไหมคะทุกคน หวังว่าคนที่ชอบต้นไม้จะชอบคลิปนี้นะคะ กุ๊กไก่เนี่ยชอบมากเลยนะ อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ไม่ได้นางเอกนะ แต่มันโคตรมีความสุขเลย มันมีความสุขมากเลย มันแบบความสุขมากเลยทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ